น้องๆลองตอบกันก่อนนะคะว่าทำถูกกันกี่ข้อนะจ๊ะนะถือว่าเป็นการทบทวนนะคะเตรียมพร้อมเนาะในการสอบนะคะเก็บคะแนนหรือสอบเอ่อกลางภาคปลายภาคหรือแม้กระทั่งนะคะในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการทบทวนมีประโยชน์กับน้องๆอย่างแน่นอนจ้ะนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะอ่ะเรามาดูกันค่ะในข้อที่สี่นะคะในข้อที่สี่นะจ๊ะอืมนะก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอื่นฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะนะคะฝากกดติดตามด้วยนะนะคะแล้วก็อยากให้นะคะอยากให้เออสอนตรงไหนนะคะก็วิชาอะไรนะคะก็คอมเมนต์ได้เลยนะอ่ะมาดูกันค่ะข้อที่สี่ค่ะการศึกษาเนื้อเยื่อลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ชนิดหนึ่งโดยการนะคะตัดตามขวางพบกลุ่มเนื้อเยื่อที่ถูกที่อยู่ถัดจาก epidermis มีเฉพาะผนังเซลล์แบบปฐมภูมิที่ค่อนข้างหนาและมีความหนาบางไม่สม่ำเสมอส่วนที่หนามักอยู่บริเวณตามมุมของของเซลล์อะค่ะเนื้อเยื่อดังกล่าวควรจะเป็นเนื้อเยื่อในข้อไหนนั่นเองค่ะนะอ่ะจากตรงนี้ก็คือมีอ่ามีโฟเอมแคมเบียมนะคะพาเรนไคมานะคอเรนไคมาแล้วก็สเคอเรนไคมานั่นเองค่ะอ่ะจากตรงนี้นะอีกรอบนึงนะคะการศึกษาเนื้อเยื่อลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ชนิดหนึ่งโดยการตัดตามขวางพบกลุ่มเนื้อเยื่อที่อยู่ถัดจาก epidermis นะคะเนื้อเยื่อนะคะที่อยู่ถัดจาก epidermis มีเฉพาะผนังเซลล์แบบปฐมภูมิที่ค่อนข้างหนานะมีเฉพาะแบบมีเฉพาะผนังเซลล์แบบปฐมภูมินะคะค่อนข้างหนาและมีความหนาบางไม่สม่ำเสมอส่วนที่หนามักอยู่ตามมุมของเซลล์เนื้อเยื่อดังกล่าวควรเป็นเนื้อเยื่อประเภทใดนะคะคำตอบคือเนื้อเยื่อคอเลนคีมาหรือคอเลนไคมานั่นเองค่ะตอบข้อสี่นะจ๊ะเป็นเนื้อเยื่อถาวรเชิงเดี่ยวที่ประกอบด้วยเซลล์ของเซลล์สิ่งมีชีวิตนะคะมีผนังเซลล์แบบปฐมภูมิหนาไม่สม่ำเสมอโดยมักจะหนาเป็นบริเวณพิเศษนะคะตามมุมของเซลล์และอยู่ถัดจากอยู่ถัดจากชั้น epidermis ในส่วนของเปลือกนะคะที่เรียกว่าคอร์เทกซ์นั่นเองค่ะนะของเปลือกที่เรียกว่าคอร์เทกซ์นั่นเองทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นแก่พืชนะในขณะที่พืชอายุยังน้อยอยู่ก็ได้อะและส่วนที่กำลังเจริญเติบโตนั่นเองค่ะนะและส่วนในที่กำลังเจริญเติบโตค่ะอือหือข้อนี้มีใครตอบถูกบ้างอืมนะข้อนี้มีใครตอบถูกไหมต่อมาค่ะมาดูข้อที่หกกันต่อเลยหากทำไมเอ่ย หากนะ หากพบซูเบริน ซูเบรินนะคะนะซูเบรินนะคะสะสมที่ผนังเซลล์จำนวนมาก สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเซลล์นั้นเป็นเซลล์ชนิดอะไรนะคะ หากพบอะไรเอ่ย หากพบซูบูรินนะคะซูเบรินนะสะสมที่ผนังเซลล์จำนวนมาก สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเซลล์นั้นเป็นเซลล์ชนิดอะไรนะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ยนะ เป็นเซลล์คอร์เทกซ์นั่นเองค่ะนะอ่ะเดี๋ยวก่อนข้อหนึ่งเป็นเซลล์พาเรนไคมาเจริญอยู่ด้านในของคออ่าคอกแคมเบียมสองเป็นเซลล์คอกที่เจริญเติบโตเต็มที่อยู่ด้านนอกของคอกแคมเบียมสามเป็นเซลล์ในชั้นเอพิเดมิสที่เจริญอยู่ด้านในสุดของรากถัดจากชั้นเพอริไซเคิลสี่เป็นเซลล์ที่ให้ความแข็งแรงแก่ส่วนต่างๆของพืชประกอบด้วยไฟเบอร์และนะคะอ่ะ สเตริเซลล์นั่นเองค่ะนะจากตรงนี้ตอบอะไรเอ่ย การสะสมของซูเบรินนะคะนะที่ผนังเซลล์จำนวนมากเป็นลักษณะสำคัญของเซลล์คอกหรือ cork cell นั่นแหละ ซึ่งเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะและอยู่ด้านนอกของคอกแคมเบียม ทำหน้าที่ป้องกันการสูญเสียน้ำและป้องกันอันตรายแก่พืชนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบคือตอบข้อสองค่ะ เป็นเซลล์คอกที่เจริญเติบโตเต็มที่อยู่ด้านนอกของคอกแคมเบียมนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่เจ็ดกัน จากรูปดังต่อไปนี้น้องๆสังเกตรูปด้วยนะจ๊ะ เขาบอกว่าเซลล์ใดนะคะมีความสามารถในการพัฒนาเป็นเซลล์ที่ลูกศรเนี่ยชี้ไปในรูปมากที่สุดนั่นเองค่ะ เซลล์ใดมีการเซลล์ใดมีความสามารถเนาะในการพัฒนาเป็นเซลล์ที่ลูกศรชี้ในรูปมากที่สุดนั่นเองอ่ะลองดูนะ ก็จะมีไฟเบอร์นะคะนะสเตรคีดนะคะพาเรนไคมา companion cell หรือคอเรนไคมานั่นเองค่ะนะจากตรงนี้ก็คือ เป็นเซลล์เซลล์นะคะจากตรงนี้นะตอบอะไรเอ่ยข้อเจ็ดนะคะคำตอบคือพาเรนไคมานั่นเองค่ะนะหรือเรียกว่าพาเรนคิมาหรือพาเรนไคมาก็ได้นะคะไม่ผิดนะนะคะเป็นเซลล์พืชที่มีชีวิต เป็นเซลล์พืชนะคะที่มีชีวิตมีผนังเซลล์ค่อนข้างบางและมีความสามารถในการแบ่งเซลล์และเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ชนิดอื่นได้สูงค่ะนะคะ totipotency cell ที่ลูกศรชี้ไปเนี่ยนะคะมันก็คือแคมเบียมซึ่งเป็นเนื้อเยื่อเจริญที่สามารถพัฒนาจากเซลล์พาเรนไคมาได้นั่นเองค่ะนะต่อมาข้อที่แปดค่ะ เซลล์พืชชนิดใดที่จำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการการตายของเซลล์ นะคะเพื่อให้สามารถทำงานได้นั่นเองค่ะนะก็จะมีอ่าอะไรเอ่ย sieve tube นะคะ sieve tube อ่า loose hair cell vessel นะคะหรือว่า vessel นะ vessel member นะคะหรือว่า guard cell นั่นเองค่ะอ่ะจากตรงนี้นะคะเซลล์พืชชนิดใดที่จำเป็นต้องสู่กระบวนการตายของเซลล์ เพื่อให้สามารถทำงานได้นะคะคำตอบคือ คำตอบคือ vessel member และก็ tracheid นั่นเองค่ะนะซึ่งเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อไซเลม นะที่ทำที่อะไรเอ่ยไซเลมทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนั่นเองอ่ะนะลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจำเป็นต้องสลายตัวจนเหลือเพียงผนังเซลล์ที่แข็งแรงเพื่อสร้างเป็นท่อกลวงกลวงทำให้เซลล์เหล่านี้ต้องตายเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่เพื่อให้มันสามารถทำงานได้ค่ะ คำตอบคือ vessel member นั่นเองจ้ะ ต่อมาเรามาดูข้อ เก้า กันนะคะ เซลล์ในข้อใดไม่มีโอกาสเกิดการจำลอง ดี เอ็น เอ นะคะ ดี เอ็น เอ replication นะ ตอบได้มากกว่า หนึ่ง ข้อค่ะนะ ตอบได้มากกว่า หนึ่ง ข้อ อืม นะ เซลล์ใดต่อไปนี้ไม่มีโอกาสเกิดการจำลอง ดี เอ็น เอ นะคะ replication นะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ มี vessel นะคะ parenchyma sieve tube member นะคะ tracheid นะ แคมเบียมนะคะ tracheid นั่นเองค่ะ เอ่อ fiber parenchyma นะ ไม่มีโอกาส เขาบอกว่าไม่มีโอกาสนะ ไม่มีโอกาสจำลอง ดี เอ็น เอ หรือเรียกว่า replication นั่นเองค่ะ อ่ะ ก็คือ หนึ่ง vessel ถูกไหมนะคะ เซลล์ที่ไม่สามารถจำลอง ดี เอ็น เอ ก็ได้คือเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสนะคะ ต้องไม่มีนิวเคลียสหรือส่วนประกอบภายในเซลล์ที่จำเป็นต่อการแบ่งเซลล์อีกต่อไป นะคะ เซลล์ในข้อใดไม่มีโอกาสเกิดการจำลอง ดี เอ็น เอ นะ ก็คือเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสหรือส่วนประกอบภายในเซลล์อะที่จำเป็นต่อการแบ่งเซลล์ต่อไปนะคะ ก็มี vessel member หรือ tracheid เป็นเซลล์ที่ตายแล้วเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำมันเองค่ะ อ่ะ tracheid กับอันนี้แหละนะ ต่อมานะ sieve tube member นะคะ อันนี้ด้วยนะ ก็เป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารแม้จะมีชีวิตอยู่ก็ตาม แต่มันไม่มีนิวเคลียสค่ะ มันไม่มีนิวเคลียส จึงไม่สามารถทำไมเอ่ยนะคะ จึงไม่สามารถจำลอง ดี เอ็น เอ หรือแบ่งเซลล์ได้ จะทำงานได้ต้องอาศัยและเอ่ย companion cell นั่นเองค่ะนะ companion cell ต่อมาค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะข้อสี่นะคะ สติคิกไฟเบอร์นะคะเป็นเนื้อเยื่อของสเคอเรนไคมานะซึ่งเป็นเซลล์ที่ทำไมตายแล้วเช่นเดียวกันมีผนังเซลล์หนาและแข็งแรงทำหน้าที่ทำไมเอ่ยทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงและค้ำจุนส่วนต่างของพืชนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็คือทั้งหมดเนี้ยนะคะที่ครูวงในอ่าห้า choice เนี่ยนะเป็นเซลล์ที่ไม่มีโอกาสเกิดการจำลอง ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะเพราะว่ามันเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสบางอย่างก็เป็นเซลล์ที่ตายแล้วด้วยถูกไหมนะคะมันไม่สามารถแบ่งเซลล์ได้นะคะหรือไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเซลล์อื่นได้นะเออโอเคจากตรงนี้นะคะนะอ่าน้องๆตอบถูกกันกี่ข้อนะคะคอมเมนต์